วันนี้ที่มาครับคือเราจะมายืนยันว่าไทยภักดีเองก็จุดยืนชัดเจนอยู่แล้วซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่มาตรงนี้ก็รู้แล้วว่าไทยภักดีล้มเจ้าไหม เออไทยภักดีปกป้องเจ้าไหม ใช่ไหมครับคือวันนี้ครับการที่ทนายอั๋นนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่นะครับรู้อยู่แล้วพฤติกรรมพรรคนี้เป็นยังไงถูกไหมครับ ใช่ไหมครับผมคิดว่าเขามีนัยยะในการที่จะร้องคุณอนันต์สากลเจริญกรรมการพรรคและก็สมาชิกพรรคที่ไปยื่นหนังสือคัดค้านนายทักษิณการขออภัยโทษนายทักษิณในวันนั้นนะครับเขามีนัยยะแน่นอนวันนี้เพราะว่าอะไรเห็นวันนี้พรรคก้าวไกลเองก็เดินสายที่จะพูดถึงเรื่องของการนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งสองนะครับ นะครับและในกระบวนการเหล่านี้เองของพวกเขาก็เห็นมีการจัดรายการว่าเอ๊ะไทยภักดีโดนหนึ่งสองบ้างแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไง ผมตอบความตรงแล้วพวกผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับจริงๆไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ที่เจตนาครับ คือพวกเราเจตนาดีต่อประเทศ พวกเรารักความถูกต้องนะครับเราไม่ได้ละเมิดอะไรเราไม่เดือดร้อนอะไรคือคุณอย่าเอาตรงนี้บอกว่าเอ้ยหนึ่งสองกลั่นแกล้งกันกลั่นแกล้งผู้เห็นต่างทางการเมืองมันไม่ใช่คนที่ติดคุกทั้งหลายวันนี้คดีหนึ่งสองอะครับ ล้วนแล้วแต่กระทำผิดหมดเลยนะ